กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้าของคนเดินดิน เนื่องเพราะมีใครรู้ว่าพระองค์ทรงมีรถยนต์ส่วนพระองค์กี่คัน ทรงขับเป็นไหม ใครกันหรือคือพระอาจารย์ผู้ถวายการสอน กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เริ่มทรงหัดขับรถยนต์หลังรับพระราชทานปริญญามหาบัณฑิต สาขาโบราณคดี จากมหาวิทยาลัยศิลปากร พระอาจารย์ผู้ถวายการสอนคือกลุ่มพระสหายร่วมรุ่นอักษรศาสตร์จุฬา แต่ไม่วายฉงนกันว่าถวายการสอนตำราไหน เพราะทุกวันนี้พระองค์ท่านทรงขับรถได้ทะมัดทะแมง แค่เดินหน้า ไม่สันทัดขับถอยหลัง มักหยุดจอดให้มหาดเล็กช่วยถอยบ่อยครั้ง ทรงมีรถยนต์ส่วนพระองค์หลายคัน เป็นรถที่ในหลวงพระราชทานบ้าง มีผู้น้อมเกล้าถวายบ้าง และทรงมีพระกรุณาธิคุณพระราชทานบางคันแก่ผู้ถวายงานใกล้ชิดที่ที่บ้านอยู่ไกล ไม่สะดวกในเรื่องพาหนะเดินทางรถยนต์ส่วนใหญ่ มักผลิตจากญี่ปุ่นเป็นต้น นิสสัน ลิฟแบ็ก สีแดงเพลิง เลขทะเบียนดอเด็ก สองห้าสามสี่ ที่ทรงมีพระอารมณ์ขัน ติดป้ายสติกเกอร์ข้อความขออภัยมือใหม่ไว้ตรงกระจกหลัง และภายหลังในรถตกแต่งด้วยตุ๊กตาตัวเล็กตัวน้อยหลายแบบที่ทรงโปรดอีก สาม คันคือ รถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู สามหนึ่งแปด สีแดงเข้ม บลอนด์กับ Honda Civic สีขาว และ Volvo ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า รุ่น แปดห้าศูนย์ Sport Wagon สองพันห้าร้อย ซีซี สีขาว เลขทะเบียน หนึ่ง ดอเด็ก ขีด สองห้าสี่ศูนย์ เป็นรถระบบไบฟอร์ปลอดมลภาวะ ใช้ได้ทั้งแก๊สและน้ำมันที่วันนิวัฒน์ศรีไกรวิน กรรมการบริหารบริษัทสวีเดนมอเตอร์จำกัดมหาชน ทูลเกล้าถวายทรงมีรับสั่งว่าวอลโว่คันนี้นั่งนุ่มดีนั่งได้หลายคน ทรงมีใบอนุญาตขับขี่ส่วนบุคคลอย่างถูกต้อง ทรงเคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัด คราวหนึ่งเคยรับสั่งว่า บางครั้งอยากขับซิ่งบ้าง แต่ไม่อาจทำได้ เพราะขับแต่ระยะสั้นๆ ภายในบริเวณวังสวนจิต เวลาเสด็จออกนอกเขตพระราชฐานหรือเสด็จต่างจังหวัดไม่เคยได้ขับเลย จากความตอนหนึ่งของหนังสือ ใกล้เบื้องพระยุคลบาท เย็นศิระเพราะพระบริบาล โดยลัดดาซุบซิบ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ